การฝึกนกอะถ้าฝึกไม่ดีนกอาจจะป่วยอาจจะตายได้
โดรนกับเหยี่ยวใครเร็วกว่าครับ
โอ้ยหนีอุ้ยตายแล้วจู่โจมมากเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
น่าจะมีไม่กี่คนที่ฝึกแบบนี้ถูกไหมครับ
เดี๋ยวผมจะใช้เลเซอร์ครับชี้เป้าไปที่คอนะครับ
มาแล้ว
คุณพระคุณเจ้าจังเลย
ผมทำมาหลายอาชีพครับ แต่ละอาชีพที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ผมชอบ และรักเท่านั้นครับอาชีพแรกที่ผมทำคือกีฬาสนุกเกอร์สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นการพนันแต่ของผมอยากเป็นนักกีฬาเลยมาตั้งแต่เด็กละฝันเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยครับคืออยากจะมีอาชีพอย่างนี้แต่พอสุดท้ายแล้วพยายามมาหลายปีครับมันไม่สำเร็จสักทีคือต้องยอมรับความจริงครับว่ามันเป็นไม่ได้คือต้องไปทำอย่างอื่น จากนั้นพอผิดหวังกับกีฬาสนุกเกอร์แล้วก็ไปทำอู่ซ่อมรถครับไปเปิดอู่ แต่ว่าพอเปิดอู่เนี่ยตัวเราเองชอบแข่งแต่เราไม่ได้ชอบเป็นช่าง สุดท้ายพอเราจ้างช่างมาแล้วก็ออกไปตัวเราเองทำแทนไม่ได้สุดท้ายก็คือเลือกที่จะหยุด เรื่องทำอู่ไว้ฮะก็พังไปอีกเรื่องหนึ่ง ต่อมาก็ มาทำสนามบีบีกันตอนแรกก็เล่นบีบีกันก่อน พอจะหาเงินกับมันก็ต้องทำสนามแล้วต้องหารายได้เข้ามาคือเราจะต้องเป็นช่าง ทำปืนเองทำอะไรเองแล้วก็เป็น คนเขียนคอลัมน์แต่งปืนในหนังสือบีบีกันเล่มหนึ่งแต่สุดท้ายก็มาเจอ พิษเศรษฐกิจนะครับคือเศรษฐกิจไม่ดีด้วยคือปัญหารายได้ยากแล้วสุดท้ายก็เจ๊งอีกเรื่องหนึ่ง สุดท้ายกลับมาสู่ ธุรกิจครอบครัวแม่ผมเป็นช่างเสริมสวยที่มีฝีมือแหละ คือแต่ผมว่าไม่ได้ชอบเลย แต่ว่าสุดท้ายพอมันอกหักกับธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยผมเริ่มมาคิดเอ๊ะหรือว่าเราคิดผิดเลยอาจจะต้องกลับมาทำในสิ่งที่ไม่ชอบไหมเพื่อที่จะหาเงิน ไปเรียนฮะเรียนเสริมสวยกลับมาเปิดร้านเสริมสวยเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเพ้นเล็บต่อขนตาสักคิ้วพวกนี้ได้ผลตอบแทนเป็นตัวเงินออกมาเยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายมีเงินเยอะแยะทำอะไรไม่ได้มันไม่ใช่ตัวตนละ ผมอยากอยู่ด้วยการใช้ชีวิตที่มีความสุขของผมมากกว่าผมก็ทิ้งตัวนั้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลย มาเจอ นกล่าเหยื่อนี่แหละครับ ผมก็ลุยเลย ทุ่มทุกอย่าง
นี่เราเปิดสอนด้วยไหมครับ
สอนครับ
ครับผม
ครับ
คือผมรักนกชนิดนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนจากเรื่องอะไรที่ใครถามมาผมจะตั้งใจตอบอย่างเต็มที่ทุกคน
ครับ
ผมจะบอกว่าการฝึกนกอะถ้าฝึกไม่ดี นกอาจจะป่วยอาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นผมช่วยเขาให้เขาฝึกดีฝึกได้นกมันอยู่มันแข็งแรงผมรู้สึกแค่นี้ว่าเพราะผม happy ละ
นี่คือเหยี่ยวทั้งหมดของเรานะครับ
โอ้โห
โหหน้าเขาเหี่ยวจริงๆเนาะ
และนี่คือภารกิจของเราในวันนี้ครับ มีอุปกรณ์บางอย่างมาด้วยครับ เรามีการติดกล้องบนตัวเหยี่ยวนะครับ
โอ้ย
เพื่อบันทึกภาพครับนี่คือมุมมองจากตาเหยี่ยวครับ
โอ้
และภารกิจวันนี้ครับ เรากำลังจะมอบหมายให้น้องเหยี่ยวชื่ออะไรนะครับตัวนี้
ทิกเกอร์ครับ
ทิกเกอร์ทำบางสิ่งบางอย่างครับนี่คือเหยื่อจำลองของเราครับคือปีกนกพิราบครับ เป็นปีกนกพิราบจำลองครับซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเหยี่ยวจะล่านกพิราบครับแต่ปีกนกพิราบนั้นติดอยู่กับ สิ่งนี้ครับ โดรนครับ
โอ้โห
ทิกเกอร์ต้องล่าเหยื่อที่ติดบนโดรนครับ นี่คือนกพิราบจำลองนะครับจำลองนะครับ แต่ว่าเขายังแยกไม่ออกครับเขาเห็นแล้วครับเขาเห็นเหยื่อแล้วครับ 5 4 3 2 โดรนไป ไปแล้วครับ โดรนกับเหยี่ยวใครเร็วกว่าครับ
โอ้ยหนีอุ้ยตายแล้วจู่โจมมากเลยอะ
อุ้ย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 
เฮ้ยชึบ
เรียบร้อย
ปั๊บ
โอ้โห
โอ้โหมันตะครุบแบบตะครุบ คุบเลยนะดูดิ
โอ้โหจิกเลยอะ
นี่คือกล้องจากตาเขาครับ
อือ
โอ้โห
มันเป็นแบบ Predator มาก
เออ
Predator จริงๆ นักล่านักล่า
สุดยอดครับ ภารกิจต่อไปตามข้อมูลที่ทีมงานผมค้นคว้าเนี่ย น่าจะมีไม่กี่คนที่ฝึกแบบนี้ถูกไหมครับ
ก็เดี๋ยวผมจะใช้เลเซอร์ครับชี้เป้าไปที่คอนอันนั้น
ครับ
นกจะบินกลับไป
ครับ
แล้วผมจะเรียกนกกลับมา
ต่อเนื่องเลยครับ โอ้ยสวยงามครับ และบินกลับมานะครับ มาแล้ว
คุณพ่อบินใกล้จังเลย อย่างกับรันเวย์
ครูครับ ถ้าครูไม่ก้มหลบนะ
มันถากรันเวย์ขึ้นมาเลยค่ะ
ภารกิจนี้สวยงามจริงๆครับเก่งมากครับทิกเกอร์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในยุคนี้ยุคที่สื่อโซเชียลมันเกิดขึ้นแล้วทำให้เราฟังเสียงของคนอื่นตลอดเวลาคนนั้นสำเร็จคนนี้รวยคนนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่เคเลือกที่จะฟังเสียงของตัวเองว่าความสุขของเรามันคืออะไร งอต อยากจะขอบคุณมากๆนะคะที่มาทำให้หลายๆคนวันนี้ที่เขาอาจจะยังลังเลกับการใช้ชีวิตของเขาได้หยุด ที่จะฟังเสียงข้างนอกแล้วก็ฟังเสียงข้างในว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุขได้จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาทำแล้วทำอย่างสุดทางแบบที่เคทำยังไงก็ประสบความสำเร็จ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ